มาเพิ่มดินใส่ต้นผักหวาน เฮาเฮ็ดไว้โดนแล้วมันก็ยุบลง ยุบลง ดินเฮาหดน้ำ เอามาเพิ่มใส่อีก ถ้าแล้วกันก็ต้นยอลงนี่เดี๋ยวนี้ ต้นพับลง ต้นยอ เอาถุงใช่ไหม แอวไหม แอวส่งดินลงใช่ไหม เอามากระแทก มันแน่นๆ บิดแล้วเนี่ย แทกแน่นๆ เฮาก็เอาดินเพิ่มอีก แหย่กันหลายก็บ่ใหญ่นี่เดี๋ยวนี้ แหย่กันคักแหย่กันแน่บ่งาม คักอีก เห็นบ่ เวลาเฮาหดน้ำก็บ่ถืกดี มันบิด ต้นมันบ่ตรง ที่แรกเฮามาเฮ็ดก็ตรงดีนี่ เฮาหดไปหดมา น้ำยุบลง อันนี้ก็ยุบลง ดินก็ยุบ พอดินยุบแล้ว อันนี้ก็บิดได้บัดนี้ ในถุง นี่บิดแล้วแอวนี่ ก็มาบิดมันขึ้น บิดแอวขึ้นแล้วเฮาก็เพิ่มดินลงไป ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เหลือบ่หลายดอก ไปทางนี้ล่ะ ราว 30 ต้น เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยก็มันสิบ่แล้ว ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำ ไปถางหญ้า สวนเกษตรอีกหม่องหนึ่งอยู่หั่น ผสมผสานด้วยกันนั่นล่ะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดหลายหม่อง ไปเปิดน้ำไว้ทางหดต้นไม้นำนั่นล่ะ ถ้าว่าแดดจักหน่อยเขาเจ้าปล่อยน้ำมานี่ก็ไปแล้ว ก็เลยเฮ็ดอันนี้มาแล้ว ก็เลยบ่แล้วเทื่อ แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกวัน นี่มื้อละ 10 ถุง 20 ถุงก็แล้วดอกติ เฮ็ดหลายเด้นี่ เฮ็ดไปแต่ขาย วานเฮ็ดไปแต่ขายมาดู <laughs> ตั้งไปตั้งมาเป็นสิล่ะ บิดงอๆ สิล่ะ แล้วก็แย่กัน บ่ได้รับแสงแดดดี แดดก็แดดมักแสงรำไรเหรอวะ ไม่ใช่จะชอบแดด ก็บ่แม่นว่ามักแดดคักๆ เด้ ฮ่มก็บ่ได้ว่ามักฮ่มคักๆ เด้ มักแสงรำไร เขาชอบแสงรำไร ขึ้นแล้วก็มาตั้งนี่ บ่หลายถุงดอก นี่ล่ะ บิดแล้วแอวอยู่นี่ล่ะ <laughs> บิดแล้วแอวอยู่นี่ล่ะ อันนี้ก็บิดแฮง บิดมาคักเลย บิดไปบิดมา ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวก็เห็นมันแล้วเองดอก แอวทรงๆ เลยนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวมาหลายต้นดอก เฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว นี่ละ เหลือนี่ละ ประมาณ 30-40 ถุงก็แล้ว จ้า ขอบคุณที่ชมคลิป